เครือข่าย ดี แท็ก เอ ไอ เอส แล้วก็ True Move นะฮะ ก็รับการบริจาคครั้งละสิบบาทโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่สตางค์เดียวนะฮะ
พิมพ์คำว่า ที นะครับส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า ยอดล่าสุดตอนนี้รวมกันสามค่าอยู่ที่ สามล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับ
แบ่งเป็น ดี แท็ก นั้น หนึ่งล้านเก้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ บาท เอ ไอ เอส หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทและ True Move แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทท่านผู้ชมพิมพ์ทีแล้วส่งมาเลยนะฮะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
ข้อความละสิบบาทครับ
ก็ทั้งเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ดี แท็ก เอ ไอ เอส และ True Move ทุกค่ายเมื่อวานนี้นำเงินบริจาคจากบริษัทเองเนี่ยนะฮะค่ายละหนึ่งล้านบาท
ครับ
มามอบให้บัญชีครอบครัวข่าวช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้เพิ่มเติมด้วยเนี่ยนะ
ตัดขาดนะครับถนนตรังสิเกาถนนตรังกันตังแล้วก็ถนนเมืองเลี่ยงเมืองตรังห้วยยอดนะครับ
ปั๊มและตำบลชัยบุรี ให้เฝ้าระวัง
เตรียมนะครับในเขตอุทยานนกน้ำทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงปรากฏว่าตอนนี้ตายไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบตัวครับเพราะว่ามันไม่สามารถจะไปดำน้ำกินหญ้าได้
สามเมตรตายสิฮะ
ตายเลยครับแล้วชาวบ้านเนี่ยคือต้องไปดำน้ำแล้วก็เอาหญ้าขึ้นมาให้ควายกินชาวบ้านบางคนบอกว่าเขาเลี้ยงไว้หนึ่งร้อยสี่สิบตัวตายไปแล้วสามสิบตัวไม่ได้เป็นโรคเป็นอะไรเลยแต่ว่ามันเหนื่อยมันว่ายน้ำเหนื่อยแล้วมันก็ถูกน้ำซัดไปบางตัวก็ไม่มีอะไรกินแล้วก็ตายนะครับ
หลายจุดนะท่านผู้ชมฮะเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างที่พัทลุงตายไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบตัวจากทั้งหมดประมาณสัก สองพันห้าร้อย ตัวในเขตอำเภอควนขนุนนะนี่นะฮะควายตาย
ในสองตำบลครับตำบลพนังตุงกับตำบลทะเลน้อยนะครับ
นี่นี่ฮะ
โอ้
ตายไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบตัวขณะในภาคใต้
ว่าเสียใจนะ ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตสวนก็พังครับสวนปาล์มก็พังหมด ไม่เหลืออะไรแล้วสวนยางก็ดินสไลด์
เนี่ยวิ่งกันนู้ เหนื่อยตั้งสามครั้งแล้วเนี่ยท่วมอ่ะ
เรือยาเราไม่มีไม่มีเรือก็หมดเลย ไม่มีเรือไปก็ไม่มีอะไรกิน
เราก็ไปต้องระวังน้ำเพราะว่าไฟอะไรก็ไม่มี
ข้าวก็หมดแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ต้องมาหากินยังไง
ก็หาปลาเนี่ยค่ะไปกิน
ฮะ